กับช่องน้องละโมหมดเช่นเคยนะครับ คือวันนี้พี่ละโมซื้อปืนมา3ปืนไอ้4ปืนนะครับ แต่ มีของพี่เขานะครับ เขามาฝากไว้กับ ผมนะครับพี่ละโมนั่นเอง นี่ก็เป็นปืนของพี่เขาที่เขาฝากไว้นะ ก็จะเป็นปืนพกวิ่งวิ่งอย่างนี้ นี่แล้วก็จะมีปืนพกแบบ ปืนแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้ พี่นโมเคยซื้อมา50 บาท นะ อันนี้79 บาท ดูนี่ ยิงได้ดีมาก แล้วก็ไอ้3ปืนนี้ก็ สงสัยกันใช่ไหมครับ ว่ามันเป็นปืนของใคร ก็เช่นเคยแหละครับ มันเป็นปืนของพี่นโม แล้วดูระยะไกลของมันปืนนี้ มันได้ไม่ค่อยแรงเลยครับ แล้วดู เนี่ย
ปืนอะไรครับหนูปืนเนิร์ฟเหรอ
อันนี้ปืนเนิร์ฟแบบ เหมือนสงครามโลกแต่ก่อน นี่ก็ปั๊มนี้ปั๊มนี้ แต่ปืนนี้มันปั๊มไม่ได้นะครับ นี่ก็ปั๊มปืนนี้เลย ก็ยิงแบบรัวๆเลยนะคะวันนี้กดค้างไว้เลย หรือว่าเราจะกดสอง อันนี้นะครับ มาชิดกันแล้วก็ กดเข้าเลยนะครับ ก็ ชัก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  มันก็จะไกลนะครับ แล้วก็ อันสุดท้ายเลยทีนี้ ก็ เป็นปืนชักของพี่ละมวย ปืนนี้จะหนักหน่อย เพราะมันใหญ่ มันใหญ่ทุกปืนนะครับ มันจะมีบางปืนไม่ค่อยใหญ่กับใหญ่ นี่ดู นี่ครับ
เดี๋ยวไปเจอพี่นโมอยู่ที่
ถนนข้าวเหนียวได้เลยครับ
จังหวัดไหนครับ
บีบีกันขอนแก่น
ขอนแก่นโอ้โห
บีบีกันขอนแก่นเจอกันครับ
แล้วตอนเย็นเจอกันครับ
ไป
เริ่มงานกี่โมงครับ
บ่าย 3ครับ
บ่าย 3โอเค เดี๋ยวเจอกันบ่าย 3 โมงเย็น ตอนนี้พี่นโม
ไปเดี๋ยวพี่นโมอาบน้ำก่อน
อาบน้ำ อากาศร้อนมากอาบน้ำที่บ้านก่อน เดี๋ยวบ่าย 3 โมงเจอกันครับ
บ๊ายบาย3 โมงเจอกันนะครับ
แก๊งพี่นโมพร้อมแล้วครับ ถนนข้าวเหนียวครับตอนเย็น
ระวังหนาว
เจ๊
ดีไม่เล่นหรอ
สวัสดีครับ วันนี้เรา อยู่ที่ ถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่นครับ ตอนนี้ตามหาน้องนโมยังไม่เจอนะครับ เพราะว่าคนเยอะมาก ตอนนี้ก็ กำลังจะเข้าสู่ การทำคลื่นมนุษย์ครั้งที่ยิ่งใหญ่ รอติดตามชมครับไม่ถึง 5 นาทีก็น่าจะเริ่มแล้วครับ
3 2 1กระโดด นั่งกระโดดแล้วนั่งเลย กระโดดแล้วนั่งเลย ดูครับว่าคลื่นใครจะกลับมาเร็วกว่ากัน หลังเวทีไปถึงประตูเมืองแล้ว ข้างหน้าไปถึงไหน สุดยอดมาก สุดยอดมาก แล้วรอคลื่นกลับมา รอคลื่นกลับมา ใครจะกลับมาถึงก่อนพอกลับมาเสร็จหลังจากนั่งจะกระโดดซ้ำเพื่อจะส่งคลื่นกลับไปรอบที่สอง ตรงนี้ก็เหมือนกันพอคลื่นกลับมาจะกระโดดซ้ำเพื่อส่งคลื่นกลับไปรอบที่สองนะครับ เตรียมนะครับ ฝั่งหน้าเมืองกำลังกลับมาใช่ไหม ฝั่งหน้าเมืองกำลังกลับมาใช่ไหม ฝั่งโมโนกลับมาหรือยัง ฝั่งหน้าเมืองกลับมาแล้ว ฝั่งโมโนกลับมายัง กลับมาแล้วกลับมาแล้ว ข้างหน้าเวทีเสียงเฮดังๆเฮ้ นั่ง นั่ง 1 2 3กระโดด นั่ง โอเคนั่ง เฮ้ นั่ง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 ความสุขรุ่งเรืองร่ำรวยตลอดไป ต่อด้วย MV ถนนข้าวเหนียวเลย
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องน้องนโมให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป คลื่นมนุษย์จบลงแล้วในคืนวันที่2เหลืออีก1คืนครับ คืนวันที่15รอติดตามชมครับ พรุ่งนี้วันสุดท้ายในการชมคลื่นมนุษย์คนน่าจะไม่ต่ำกว่า 200,000 นะครับ วันนี้น่าจะ 150,000 ไม่ต่ำแล้วนะครับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวงานเทศกาลสงกรานต์ในถนนข้าวเหนียว สุขีวิถีไทยนะครับ ภายใต้คอนเซ็ปต์ คลื่นมนุษย์สุดมิตรภาพ ตอนนี้ก็จะให้ชมภาพบรรยากาศนักท่องเที่ยว และก็ เวทีทั้ง 12 เวทีบนถนน ข้าวเหนียวนะครับ ความสนุกสนาน ของนักท่องเที่ยว ที่มาเที่ยว ถนนข้าวเหนียวจังหวัด แก่นนะครับ ยังมีอีกหนึ่งคืนนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้มาสัมผัสบรรยากาศก็อย่าลืม มาสัมผัสบรรยากาศด้วยตนเองนะครับที่ถนนข้าวเหนียวถนนศรีจันทร์ แยกเตียวหงตัดกับถนนหน้าเมือง ไปจนถึงถนนมิตรภาพ หน้าเซ็นทรัลนะครับ ระยะทาง 5 กิโลเมตรมาดูความยิ่งใหญ่ของคลื่นมนุษย์ นะครับ มาโซนทางนี้ถนนหน้าเมืองครับ ถ้าน้ำมันไม่เยอะก็ ไม่ต้องมานะครับ2 ชั่วโมงไม่ได้ขยับไปไหนเลย ติดเครื่องรถอย่างเดียว สนุกมากครับค่ำคืนนี้น่าจะยาว เดี๋ยวตามหาพี่นโมกันครับ นี่ก็เป็นถนน กลางเมืองครับ แดงชาติเก่า รถก็จะประมาณนี้ครับทุกสี่แยก ในเขตเทศบาลเมืองนครขอนแก่น ครับข้างไปด้วยรถและผู้คนบนรถ ยาวไปครับค่ำคืนนี้ เสียงดังมากครับ ตอนนี้อยู่ที่ หน้าสถานีตำรวจอำเภอเมืองขอนแก่นครับ ถนนหลังเมืองก็ถนนหน้าเมืองเรายังไปไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ถนนกลางเมือง โซนหลักอยู่ที่ถนนหน้าเมือง และก็ถนนศรีจันทร์นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าแฟรี่ขอนแก่นนะครับถนนหน้าเมือง ทะลุมาแล้ว เราอ้อมไปตั้งเป็น 4-5 กิโลนะครับถึงทะลุมาทางนี้ได้ เดี๋ยวตามหาพี่นโมกันครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลัง ออกจาก ถนนศรีจันทร์นะครับคลื่นมนุษย์น่าจะเสร็จแล้ว คนน่าจะหลั่งไหลมาถนนหน้าเมืองนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องน้องนโมให้ด้วยนะครับ
ได้เบียร์หรอวะครับ ได้เบียร์หรอวะ
ไม่ดื่มครับ อันนี้เราเจอพี่นโมนะครับ เจ้าของช่องนะครับเจอแล้วครับ
เข้าน้ำข้าง
ตอนนี้พี่นโมกับพี่กรณ์ไม่สนใจเลยนะครับ เล่นอย่างเดียว น่าจะยาวครับทีมงานน้องนโม ก็อยู่บนรถ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ว่าน้องนโมจะไปไหนกัน ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องน้องนโมให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย